สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Three Kingdom Extreme นั่นเองนะครับเกมมือถือแนวสามก๊กนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวลองเข้าไปสู่ตัวเกมกันนะครับเกมนี้มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับตอนพากย์ตัวละครเนาะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับคือเกมนี้มันจะมีระบบการอัปเกรดพวกตลาดหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรอบๆเนาะเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นั่นเองนะครับทีนี้อย่างที่บอกไปตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยทีนี้เรามาที่ขุนพลก่อนนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับก่อนที่จะไปเล่นเนาะ
ให้บทเพลงของข้ากล่าวลาเจ้า
นี่ครับเสียงพากย์แบบดูดีมากเลยนะครับทีนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับไปทางด้านขวาล่างได้เลยนะครับไปที่ด่านเนาะ ทีนี้ก็เลือกด่านที่จะเล่นได้เลยนะครับนะเช่นอันนี้นะครับ ก่อนจะไปเล่นนะครับจะมีการ จัดในส่วนของขบวนทัพหรือว่ากองทัพนะครับ ก็จะมีรูปแบบการจัดค่อนข้างหลากหลายเนาะเนี่ยครับแบบข้างหน้า2หน้า3หน้า1นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าจะจัดรูปแบบกองทัพแบบไหนนะครับทั้งออกรบทั้งป้องกันเลยนะครับนะมันมีรูปแบบให้จัดค่อนข้างเยอะอย่างเช่นถ้าผมใช้แบบ หน้า3นะครับ ผมก็จะลงพวกตัวละครที่เป็นสายแท้งแล้วก็ม้าอะไรแบบนี้นะครับไว้ข้างหน้าเนาะเอามาไว้กลางได้ไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับพวก ทวนหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นเนาะ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนี้ก็จะมีพวกแท้งพวกทวนพวกม้าอะไรแบบนี้นะครับสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เนาะจริงๆมันจะมีอีกอันนึงนะครับก็ธนูเห็นปะจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดยืนยันการจัดทัพเลยนะแล้วก็ออกรบนะครับทุกครั้งที่เราออกรบเราจะเสีย energy 5เริ่มสงครามกันเลยนะครับคือตอนเล่นช่วงแรกๆนะครับมันจะไม่มีระบบ auto ที่เร่งความเร็วนะครับไอ้คูณ2ด้านขวามือตรงนี้เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ทหารแต่ละคนของเรานะครับก็คือแม่ทัพแต่ละคนจะมีทหารประจำตัวเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็เกรดเต็มมันจะสามารถใช้ skill ได้นะครับอันนี้เราเป็นแบบกด skill แบบกดมือเนาะ กดมือเนี่ย แต่นอกจากนี้นะครับถ้าสมมติว่ามีระบบ auto นะครับเราจะสามารถใช้ auto ได้นะครับเนี่ยครับเห็นปะใช้ auto ด้านขวาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะใช้ในการ กด skill อัตโนมัติโจมตีอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่ อันนี้ทหารผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะพอดีน่าจะเอาตัวที่ไม่ค่อยได้อัปเกรดลงด้วย <laughs> จัดรูปแบบให้ดูนะแต่น่าจะชนะสบายๆนะครับชนะสบายๆเนาะแต่ว่ามีทหารที่แบบ ไม่ค่อยได้อัปเกรดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ลงไปด้วยนะอาจจะค่อนข้างแบบเสียเปรียบเนาะได้ rank B เองนะครับอันนี้ก็จะได้พวกวัตถุดิบต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นแค่ gameplay คร่าวๆของตัวเกมเนาะระบบในเกมจริงมีเยอะนะครับ ระบบเยอะมาก นอกจากนี้นะครับใครที่ชอบ PVP เป็นชีวิตจิตใจนะครับมีสนามประลองตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมทีนี้เราเข้ามาสู่โหมด PVP แล้วนะครับทีนี้เราก็เลือกคู่ต่อสู้นะครับเอาพลังแบบไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าทัพผมไม่ได้อัปเกรดอะไรโหดขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เริ่มสงครามเนาะการต่อสู้ก็จะเป็นระบบ auto แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ขึ้นอยู่กับแผนแต่ละคนด้วยนะครับว่าใช้แผนอะไรเช่นใช้แผนแบบข้างหน้าเป็นแท้งนิดเดียวนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นพวกโจมตีระยะไกลอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่จะจัดเลยนะ นี่ครับ โอ้ยหลุดเขาหลุดมานะครับทวนหลุดมา ทวนหลุดมา จะแตกไหมจะแตกไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรียบร้อยครับใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับเราบุกจะทลายเข้าไปได้แล้วนะด้านขวาเหลือตัวเดียวนะครับพลังต่างกันนิดเดียวนะ นี่ครับพลทหารก็น่ารักน่ารักดีนะสำหรับพวกทหารต่างๆเนาะ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็เมื่อจบแล้วก็จะได้พวกของต่างๆนะครับได้แรง A เนาะก็จะได้พวกเงินพวกของต่างๆนะครับถ้ามันแต่ item drop ไม่ได้เนาะจะได้พวกแต้มพวกนี้นะครับไปใช้ในส่วนของร้านค้าลานประลองแทนนะครับมันก็จะมีพวกร้านค้าแบบนี้นะครับที่เราใช้แต้มตรงนี้เนาะเราลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการจัดขุนพลกันดีกว่านะครับนี่ ด้านซ้ายล่างเลยนะครับมีเกี่ยวกับการจัดขุนพลอยู่นะ ขุนพลแต่ละตัวเราสามารถอัปเกรดในส่วนของเลเวลได้ท่านผู้ชมครับนี่มันจะอิงกับเลเวลตัวละครแล้วเนาะเลเวลหลักของเรา22นะครับตัวละครพวกนี้ก็จะแค่22นั่นเองนะครับมีเกี่ยวกับการอัพกลุ่มดาวด้วยนะครับ ถ้าเรามีในส่วนของชิ้นส่วนซ้ำอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันจะมีชิ้นส่วนบอกอยู่นะว่าใช้อะไรในการอัปเกรดกลุ่มดาวนั่นเองนะครับ skill นะครับ skill พวกนี้เราก็สามารถอัพได้เนาะก็เลือก skill ที่จะใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็อัพไปเนาะทหารถ้าจำกันได้ที่ผมบอกไปครับขุนพลแต่ละตัวนะครับจะมีทหารเนาะแล้วก็สามารถอัพไปได้เรื่อยๆนะครับมีแตกสายแบบนี้ด้วยนะครับนะดูดิอย่างเจ๋งอย่างเจ๋งอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับทหารค่อนข้างแบบน่ารักดีนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครถ้าสมมติว่าเรามีตัวละครพวกนี้เราสามารถเอาตัวละครมาใส่ได้นะครับบวกพวกโจมตีกายภาพป้องกันกายภาพเลยแบบนี้นะครับอันก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับ คือตัวไหนถ้ามีมันก็จะมีแบบนี้นะแต่มันไม่ได้มีทุกตัวนะครับเนี่ยแบบนี้เท่ๆหน่อยนะครับโจโฉอะไรแบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับจริงๆระบบการ skill ต่างๆพวกนี้แล้วใช่ไหมครับจริงๆมีระบบการอัปเกรดอาวุธหลักตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยเราอัพไปก่อน เมื่อถึงระดับหนึ่งครับเราอัพตันแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะสามารถเลื่อนขีดจำกัดของอาวุธเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเดี๋ยวผมหาตัวที่แบบยังไม่ได้เลื่อนอาวุธแล้วกัน เนี่ยเช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยว แล้วก็เนี่ยครับมันจะสามารถทะลวงขั้นแบบนี้ได้นะครับ status ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นป่ะ ตัวละครตัวนี้ก็จะได้บวก10เพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับ status บวก10เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับนี่ นอกจากที่บอกไปนะครับจริงๆพวกร้านพวกนี้นะครับตลาดนะครับเราสามารถกดอัปเกรดได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีเวลาอยู่เนาะใช้เวลา4นาทีนะครับคือในนี้มันจะมีร้านค้ามีพวกของต่างๆขายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับโรงเตี๊ยมอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกาชานะครับในการเปิดเนาะต้องบอกเลยว่าเกมนี้หากาชาตัวละครค่อนข้างง่ายนะครับเปิดกาชาตัวละครเนาะดูตัวละครที่ผมได้สิคือ4ดาวเยอะมากนะ วุ้ยกกจกกกงอกกนะครับดูดิคือตัวละครสีดาวเยอะมากนะตัวละครสีดาวอ่ะค่อนข้างแบบเยอะเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็เปิดค่อนข้างง่ายเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้คือใครที่เติมเกมครั้งแรกนะครับจะมีกิจกรรมในส่วนของการเติมคูณ2ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเติมประมาณ 3,000 กว่าบาทมั้งเราจะได้เพชรประมาณ 13,000 เลยนะครับในครั้งแรกเนาะถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวิธีการเปิดนะครับกาชาใช่ไหม <laughs> เราทำคลิปเราต้องเปิดกาชาทิ้งท้ายนะครับเนาะอันแรกก็จะใช้ในส่วนของ แต้มที่เราหาได้จากพวกดันจงดันเจียนนะครับอันที่2มันก็แลกได้นะครับนะ แต่เราจะเปิดแบบนี้นะครับแบบ10 ครั้งเนาะเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้สีดาวกี่ตัวนะครับ มับเข้าให้ นี่ครับสีดาวคือบอกแล้วยังไงก็สีดาวมานะครับอย่างแรกครั้งแรกก็ออกแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มับเข้าให้ ฟึบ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 เห็นไหมครับสีดาวมาอีกแล้ว คือแบบโอ้ ออกค่อนข้างง่ายอ่ะเนี่ยสีดาว2ตัวเลยท่านผู้ชม เฮ้ยถือว่าง่ายอยู่นะ ง่ายอยู่นะครับ นี่ ฟึบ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  เนี่ยครับมาอีกแล้วเห็นไหมสีดาว มีอีกใบไหม ฮะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับชุดสุดท้ายเนาะชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้าย มับเข้าให้ โอ้โหมาอีกแล้วอ่ะอะไรกันนี่อะไรกันนี่ คือ10ใบอ่ะมาแน่ๆ1ใบนะครับ มาแน่ๆ1ใบ นี่ครับมา2ใบเนาะใบซ้ำเราก็สามารถเอาไปอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวละครนะครับเราจะดูได้นะครับเราจะเล่นก๊กไหนเนาะนี่ครับก๊กนี้ผมมีตัวละครค่อนข้างเยอะเลยจกก๊กเนาะอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เปิดกระชายชมคร่าวๆนะจริงๆนอกจากนี้นะครับจะมีระบบอื่นๆอีกนะครับพวกกิจกรรมประจำวันอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยพวก ทีมหลายคนนะครับเปิดศึกป้องกันเมืองต่างๆนะครับเนาะก็ตรงนี้สามารถมาลงได้นะครับเราเล่นในแต่ละวันนะครับอย่าลืมดูภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับภารกิจมันจะมีพวกของรางวัลแจกเห็นไหมครับถ้าเราทำสำเร็จเนาะก็อ่าน quest ดูนะครับเขาให้ทำอะไรเนาะอันนี้เป็น daily quest ประจำวันเนาะทุกวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบฉายานะครับที่สามารถรับได้นอกจากนี้นะครับมันมีในส่วนของระบบที่เราสามารถออกไปนอกแผนที่ได้นะครับที่แบบผมว่ามันเจ๋งนะเรากดตรงมณฑลนะครับมันจะออกไปข้างนอกนะครับทีนี้เราก็จะเห็นแบบประมาณว่าเหมือนเมืองเราอยู่ตรงเนี้ย ค่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเมืองข้างๆนะครับแล้วก็เมืองพวกนี้เราสามารถส่งกองทัพของเราอะไปตีเขาได้เว้ยคือมันค่อนข้างเจ๋งนะครับตรงนี้นะผมค่อนข้างชอบตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ย คือเกมสามก๊กแล้วไหนๆก็ยกทัพมาตีเขาเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คือเราสามารถตั้งค่ายป้องกันมงกันเมืองได้นะอันนี้เรามาตีเขานะครับดูดินี่ครับน่าจะแบบแตกแน่นอนนะครับน่าจะแตกแน่นอน ชิวๆครับชิวๆ รอนิดนึงนะ โอเคครับผมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเมืองที่เราไปตีเนาะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นปะ ระดับ A นะครับเราก็จะได้แต้มพวกนี้มานะครับได้ XP นะครับคูปองอะไรแบบนี้นะครับเนาะอันดับหัวเมืองจริงมีอันดับหัวเมืองด้วยเนาะ นี่ครับเราตีเขาแล้วนะครับเมืองที่เราตีเมื่อกี้ เหมือนจะหายไปแล้วนะครับเนาะ ก็คือเราตีได้ครั้งเดียวนะครับตอนแรกผมจะตีอยู่บริเวณแถวๆนี้หายไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อแร่นะครับเมื่อเรามีเลเวล30เนาะถึงจะปลดล็อกเนาะนี่ครับเมืองอยู่รอบๆก็คือ นอกจากการเล่นปกติเล่น dungeon ต่างๆนะครับฟาร์มของเรายังสามารถไปตีเมืองผู้เล่นอื่นได้อีกนะครับผมเนี่ยภารกิจเห็นไหมครับกดรับได้อีกแล้วแค่นี้เองนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับใครที่เป็นแฟนๆสามก๊กไม่ควรพลาดเกมนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ